แต่ตัวที่เราหมายเอาในการฝึกปฏิบัติเนี่ยคือความรู้สึกตัวเรียกว่าสติบริสุทธิ์ที่เห็นผัสสะ เห็นอารมณ์ความพอใจไม่พอใจเห็นกายชัดเห็นเวทนาชัดที่แบบไม่ลำเอียง คือจะกลายเป็นผู้ออกมาเห็น เมื่อก่อนเราเป็นคนบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธแต่คนที่มาเข้าถึงเนี่ยทำไมมันพุทโธเองเอ้ยทำไมมันร้องเพลงเองเอ้ยทำไมมันคิดเองสิ่งที่เราจะเห็นชัดในเบื้องต้นเลยเราจะสามารถแยกแยะออกได้ว่า กายกับใจคือคนละส่วนกันเราจะว่าโลกนี้มันวุ่นวายจังเลยคนที่รู้ไม่เท่าทันก็ชุลมุนเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่เมื่อรู้สึกตัวออกมาปุ๊บเอาวางลง ในโลกนี้ไม่เห็นมีใครเลยที่อยากจะยุ่งกับเราเราเองหาเรื่องให้ตัวเองวุ่นวายมันก็เห็นชัดขึ้นโอ้เราเองนี่เอง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้กำลังสะท้อนบางอย่างให้เราเห็นบางอย่างที่ออกจากใจเราใครมีอะไรเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นก็เลยเห็นชัดขึ้นว่าโอ้มันออกมันมีเหตุ คนเราก็เลยมีความต่างกันในการแสดงออก แล้วเรามีอะไรเป็นสมบัติเนี่ยมันจะมาระวังตัวเนี้ย คือคนที่ฝึกสติจะเข้ามาเห็นตัวเนี้ยเรียกว่าทางแห่งมรรคจะกลับเข้ามารู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่ ไอ้ตัวที่มันดีดดิ้นอยู่ในใจเราโอ้ ที่แท้ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นมายาที่หลอกล่อให้เราแสดงบางอย่างออกจากใจเราเรียกว่ากระบวนการเรียนรู้ก็เกิดขึ้น เหตุแห่งทุกข์